สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบ้านลูกนะคะ มาดูการตกแต่งบ้านลูกกับบ้านแฟนเขา เขากำลังสร้างครอบครัวกัน ตอนนี้ก็ตกแต่งด้านล่างเกือบจะสมบูรณ์แล้วค่ะ ด้านบนเดี๋ยวพี่เพนค่อยพามาดูรอบหน้านะคะ หมู่บ้านเศรษฐสิริ ลำลูกกาคลอง6นะคะ ก็ ใส่มีระบบเซ็นเซอร์นะคะ ผ่านเข้ามาได้เลย
มันเป็นใบเขียว ถอยตู้มาใหม่
ซื้อที่ไหนอ่ะ
เด็ก แต่ว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อตัวใหญ่ได้ตัวเล็ก
อ๋อ ซื้อตัวใหญ่ได้ตัวเล็ก แล้วต้องเปิดม่านหมดเลยเหรอ อ๋อ เปิดหน้าต่างจะได้ไม่อับ สมัคร Netflix เดือนละ100 กว่าบาท แม่ก็สามารถเอา account ไปดูเองที่บ้านได้ด้วย อันนี้อะไรโมโน29
โมโน ดูอะไร YouTube เปิดเพลง
ลองดูดิ ดู YouTube เหรอดูเอาดู
น้ำหนึ่ง
YouTube แม่ดิ คนได้ไหม
เนี่ย แต่ว่าชื่อแม่ชื่ออะไรอะ
เอา ชื่อมันเป็นภาษาไทยจะคนได้เหรอ
ต้องพูดไง
อ๋อ แม่ชื่ออะไรวะเที่ยวง่าย by ใจ เที่ยวง่ายบีวายใจ
เที่ยวง่ายบีวายใจ
เออ นั่นแหละ ฮี ขึ้นมาแล้ว เปิดดิ เอาคลิปไอ้นี่ดีกว่า เอาคลิปไอ้ พาไปบ้านไอ้เนี่ย บ้านหิบุอ่ะ ดูที่อยากดูทีวีใหญ่ๆ บ้านบุไปอีกไปอีก
เออเนี่ยไม่มี ไม่ขึ้น
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่เพนจะพาไปถ่ายรูปชิคๆแถวถนนเจริญกรุง ดูหน้าดิ หน้าแหกเห็นชัดเลย
มันงอกขึ้นมาใหม่
เน่ทำไมไม่มีเสียงไอ้ดนตรีเลยอะเปิดเสียงให้ดังกว่านี้ดิ
มันบอก
ตึกหก น่าจะเป็นหมี มาก็เหนื่อยเลย คือพี่เพนว่ามันอยู่เจริญกรุงใช่ไหม ก็เลยว่า มาซื้ออินทผลัมเยาวราชกินสักหน่อย แต่ปรากฏว่า เจริญกรุงมันเวียนออกไปสี่พระยานู่นนู่นนู่นก็ไม่เจอสักทีซอย28 30 32อ้อมจนมาถึงแถวบางรักอะค่ะ ถึงจะมาเจอผ่านอะไรนะ ไปรษณีย์กลางอะถึงจะมาเจอ
จะดีเหรอครับ
นี่ครอบครัวหรรษา
จะดีเหรอครับคนก็ยังใส่อะไร
นี่ถ่ายฝั่งนี้สว่างเลยอะ นี่ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้มึงจะมาอีกไหม ไม่ก็ต้องไปล้างรถหน่อย ฮะ
ลูกสาวนั่ง ทำรีเสิร์ช ปริญญาโท ไม่เสร็จสักที
นี่เลย ไอ้ที่มาทำที่นี่ไว้ ต่อเองนะ ตัดต้นเลยแต่ง เดี๋ยวมันไม่เท่ากันมันโตแล้ว
คราวที่แล้วมาบ้านตรงนี้ยังไม่มีเลยนะคะ นี่ขึ้นมาหมดแล้วค่ะ เป็นสวนสาธารณะ ใกล้ๆบ้านเลย เดินมาประมาณไม่ถึง100 เมตรก็ถึงสโมสรมีสระว่ายน้ำนะคะ ข้างบนจะเป็นฟิตเนสค่ะ ข้างล่างเป็นสระว่ายน้ำ โซฟามีไฟฟ้านะคะ สามารถปรับ ที่นั่งได้ เดี๋ยวคอยดูนะคะ พี่เพนจะกดให้ดู อันไหน ไม่เห็นได้เลย ได้ที่นั่ง และอีกอันหนึ่งคืออะไรอ่ะ ไปเลยถ้าได้นอนอย่างเงี้ย หลับตรงนี้ได้เลยเนาะ
ใช่
นอนได้สบายเลยค่ะ จากร้านแจ๊สนะคะ มีหลายสาขาแต่นี่ซื้อมาจากร้านแจ๊สสาขาเมกะ ใช่ไหม เมกะบางนาค่ะ เป็นหนังจากอะไรเนาะ
หนังอิตาลี
เป็นหนังจากอิตาลีค่ะ พี่เพนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ติชมพี่เพนได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บารมีเศรษฐีออกดอก3ดอกเลยค่ะ ตอนซื้อมายังไม่มีดอก นี่ออก3ดอก ลูกน่าจะถูกหวยต้องให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้สักคู่หนึ่ง พี่เลียถามแม่แล้ว
เออ
ว่าถามตั้งแต่ 2-3 วันที่แล้วอะ ว่าแม่เคยไปยังตลาดเกษตรนวมินทร์
ที่มีชวนไปอะไปไหม
แม่บอกว่ายัง